สวัสดีครับวันนี้มาพบลุงอ้วนอีกแล้วครับวันนี้ลุงอ้วนจะพามาติดตั้งวิทยุ2ดินบวกลำโพงเป็นรถ Mazda MX-5 วันนี้ลุงอ้วนจะพาติดตั้งใส่จอ2ดิน7นิ้วแล้วก็ลำโพงแยกชิ้นชุดหน้าเดินระบบใหม่ทั้งระบบเลยนะระบบเดิมเขามีปัญหาละวันนี้ลุงอ้วนพาเดินระบบใหม่เลยติดลำโพงแยกชิ้นชุดหน้าแล้วก็ ลำโพงชุดหลัง เดี๋ยวเราไปดูกัน
วันนี้เราจะมาเปลี่ยนวิทยุนะของรถ Mazda MX-5 MX-5 นี่นะจะมีตัวนี้ เปลี่ยนเป็น2ดินธรรมดานะฟังเพลง Apple CarPlay Android Auto ระบบควบคุมพวงมาลัย ถ่ายวิทยุเดิมให้ดูก่อน นะ มันจะมีหน้ากากตรงนี้ มาใส่แทนเนี่ย เพื่อใส่จอ2ดินแทน จอที่เราจะใส่วันนี้ ทูดิน นะ
เดี๋ยวเรามาเริ่มถอดกันเลย นะ เริ่มจากนี่เลยตามลุงอ้วนเลย กิบด้านข้างเป็นฝาประกบด้านข้าง ทั้งสองฝั่งเลย ใช้ตัวช่วยเป็นพลาสติก ช่วยดันขึ้นมา มันเป็นกิฟสวมตัวนี้ เขาจะมีน็อตเกลียวปล่อยอยู่ด้านข้าง2ตัว นี่ซ้ายขวา เป็นเกลียวปล่อย ก็ใช้ไขควง หัวแฉกขันออกมาเลย เสร็จแล้วก็ยก ตัววิทยุออกมานะ ดัน ยกออกมาทั้งชุดเลยทั้งชุดสวิตช์แอร์ทั้ง วิทยุเลย ยกออกมาเลย เดี๋ยวดูปลั๊กด้านหลังเขา นะ ตัวปลั๊กด้านหลังเนี่ยก็เป็นเหมือนมาสด้าทั่วไป เป็นมาสด้า2มาสด้า3เนี่ยเหมือนทั่วๆไป เป็นปลั๊กใหญ่ ปลั๊กแบนเรียงตัวใหญ่ เดี๋ยวช่างถอดออกมาก่อนเดี๋ยวลุงอ้วนให้ดูชัดๆ นี่เลยนะ ปลั๊ก ของ Mazda ทั่วไป Mazda 2 Mazda 3 ใช้ปลั๊กเดียวกัน เดี๋ยวเรามาดูงาน ถอดแผงประตู นะ เริ่มจาก ตรงช่วงมือจับ ยกขึ้นมาเลยตัวนี้ ยกขึ้นมาเลยเขาจะมีน็อตอยู่ภายในตัวหนึ่ง นะแล้วก็ที่มือเปิดตัวหนึ่ง ที่แก้วน้ำนี่อีกตัวหนึ่งทั้งหมดมี3ตัว นะสำหรับแผงประตู นี่เลยตัวสุดท้าย แผงตัวนี้เป็นกิ๊บล็อก นะ สามารถยกขึ้นมาได้เลย นะ ออกแรงนิดนึง สามารถยกออกมาได้เลย เดี๋ยวเรามาดูลำโพงเดิมของรถเขาเป็นลำโพงเฉพาะนะของ Bose เขาจะติดอยู่ที่แผงประตู ส่วนนี้ลำโพงเดิม ขนาด3นิ้วครึ่ง ติดที่แผงประตูเป็นลำโพงเสียงกลางนะตัวนี้ ตรงจุดนี้เราจะเอาเสียงแหลมมาใส่ เนี่ยลำโพงที่เราจะใส่วันนี้เราจะเดินระบบใหม่หมดเลยนะอันนี้ลำโพงเดิมของรถลุงอ้วนให้ดูชัดๆเลย ตัวนี้ทำหน้าที่เป็นเสียงซับเบสเป็นเสียงทุ้มเขา นี่เลย ของ Bose ส่วนลำโพงหลังก็ ขนาด3นิ้วครึ่ง เราจะถอดออกมาก่อนเพื่อ เดินสายเข้าไปใหม่นะเราจะเดินสายจากวิทยุมาที่ตัวลำโพงเลย วายสายใหม่ทั้งระบบเลย เพราะระบบเดิมของรถเนี่ยเขามีปัญหา นะเสียงแตกเสียงซ่าไป นะนี่ลำโพงขนาด3นิ้วครึ่ง เดี๋ยวเรามาดูวิธีติดตั้งลำโพงกันนะลำโพงขนาด 6.5 นิ้วเราจะลงที่ประตูเนี่ยเลยนะลุงอ้วนจับให้ดูก่อน ทำ spacer ขึ้นมาแล้วก็ทำที่กันน้ำให้ เพื่อยึดลำโพงตัวใหม่ ติดเข้าไปเรียบร้อย ระบบสายเดินใหม่ทั้งหมด นะ วายสาย ต่อมาจากวิทยุโดยตรงเลย นะอันนี้ลำโพงที่ใส่ นะจะเป็นทรงนี้ 6.5 นิ้ว แยกชิ้น นะ ส่วนข้างหลังก็เดินสายใหม่เรียบร้อย เดี๋ยวเรามาดูตำแหน่งที่ใส่เสียงแหลมกันนะเราจะใส่ที่ ช่องเดิมของลำโพงเห็นไหม ทำ spacer ขึ้นมา มาถึงขั้นตอนงานประกอบแล้วนะสำหรับ ประกอบเข้าหน้ากากใหม่นะชุดแอร์ก็ย้ายมาที่หน้ากากใหม่ ก็สวยงามเรียบร้อย เข้าตรง จุดพอดีเลยส่วนระบบควบคุมพวงมาลัยก็ ไม่มีปัญหาสำหรับการ ตั้งการเซตนะ ต่อ parking แล้วก็ ต่อ control พวงมาลัยตัวนี้ใช้ key 2นะสามารถ ควบคุมได้ทุกปุ่ม นะ โอเคเรียบร้อย นะใครที่ชอบสาระเครื่องเสียงรถยนต์ที่ใช้ในชีวิตประจำวันแบบนี้ ก็ช่วยรบกวนกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนให้ลุงอ้วนด้วย นะเวลาลุงอ้วนลงคลิปใหม่จะได้ไม่พลาดโอกาสการติดตาม โอเคขอบคุณมากครับ